น้อมศิระอภิวาท ทศราชจอมปไทย ถวายพระพรไทย ด้วยหัวใจรักภักดี ทรงพระเจริญยิ่ง เป็นขวัญมิ่งชนฤดี เฉลิมพระชนนี้ พระบารมีกำจรไกล สืบสานและรักษา กิจนกอันยิ่งใหญ่ ต่อยอดการนำภัย พระศกใสไทยร่มเย็น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายทัชเวชจันทร์สุขศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่